สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC มา FC เก่าด้วยจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันเนาะทุกคนทุกท่านเลยที่มารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเส้นเดียวกันจ้า มาตามกันต่อกับแนวทางหวยลาวสามัคคีจากแนวทางของวันที่ 29เนาะจะเดือน 1จากมกราคม 2568จ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยเนาะวันที่ 29ลาวสามัคคีเป็นวันที่ 2จ้าที่แอดจอยลงไห้เนาะจ้าเพราะว่าวันที่ 28 นี่คือลงไห้มือแรกเทือแรกครั้งแรกจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันที่ 28 กันก่อนจ้า โอ้โหวันที่ 28 นี่ลงไห้ วันแรก ค่อนข้างลุ้นแบบ สุดๆลุ้นแบบสุดขีดไปเลยกันไปเลยทีเดียว ลาวสามัคคีวันแรกวันที่ 28 เลขเด่นจ้าให้ไปที่เด่น 2 ตัวเด่นวิ่งรูดอยู่ที่ 8 และ 9สำหรับผลจาก 3 ตัวบน 108 เข้า 80 จ้ามาเน้นๆเลย ปังค่ะ เด่น 8 วิ่งรูด 8 มา 2 ตัวล่าง 91สำหรับ 91 นี่คือเน้นผิดตัวเนาะแต่ว่าเข้าตรงๆจ้า สำหรับ เลขเด่นของเราเด่น 9 วิ่งรูด 9มาจากโอ้โหเด่นวิ่งรูด 2 ตัวมาครบหมดเลย 2 ตัวบนกับล่าง เด่น 8 วิ่งรูด 8 มาล่างเด่น 9 วิ่งรูดเด่น 8 วิ่งรูด 8 มาบนเด่น 9 วิ่งรูด 9 มาล่างจับคู่เข่าเต็มๆจะเด้งเด้งกันเลยทีเดียวทั้งเจาะทั้งลูดทั้งบนทั้งล่างโอ้โหหลายเด้งกันเลยทีเดียว ยินดีกับคนติดตามยินดีกับพี่น้อง FC ติดตามแนวทางหวยลาวสามัคคีเนาะจากวันที่ 28 ฟุกกันเลยทีเดียวเนาะ มื้อนี้บ่ได้เอิ้นว่าปังจะลงให้วันแรกนี่คือแหกมันสุดๆฟุกจากเขาบ่ได้เอิ้นว่าปังเนาะแบบนี้ ตามนี้เลยจ้ะข่าวตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยได้เนาะจ้ะแอดจอยจะได้มีกำลังใจ วางแนวทางจ้ะโอ้โหวันเอ้ยวันมากรีดลั่นบ้านจ้ะ ลาวสามัคคีวันแรก สำหรับวันที่ 29 มื้อนี้ก็ตามลุ้นกันต่อจากแนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่รอลุ้นจะได้การรับชมไว้เป็นแนวทางจะถามมีตัวหมักตัวชอบคอยตามเนาะฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณากันอีกที่หนึ่งละค่ะเนาะจ้ะ วันนี้เด่นโอ้โหมื้อนี้ได้เด่นตัวเดิมเด้อจ้ะ ได้เด่นตัวเก่าตัวเดิม สำหรับวันที่ 27ถ้าจำบ่ผิดนี่น่าสิ96เนาะ วันที่ 28 มา91เลข เด่นวันนี้ลาวสามัคคีเด่นไปที่ 88 และ 99 88 99 คือติดเบิ้ล เลขเด่นไว้จ้ะ โอ้โห คำนวณได้ตัวเลขเด่นตัวเดิมตัวนี้สายวิ่งสายรูดก็เฮามักตัวใดชอบตัวใดถ้ามักถ้าชอบก็คือนำไปวิ่งไปรูดได้เนาะเด่นวิ่งรูดอยู่2ตัวติดเบิร์ดเลขเด่นไว้จะ8899จับคู่เด่น8วิ่งรูด8มี มา80ว่าที่สีมาตัวเดิมเนาะ89 81 82 83 84สำหรับเด่น9วิ่งรูด9จะจับคู่9มา91เนาะ90 92 93 94 95จ้า เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนจ้ะสำหรับลาวสามัคคีของเฮาวันที่29จ้า โอ้โหสั่นทั้งตัว เด้งบนล่าง สำหรับเบิร์ดเลขเด่น8899เนี่ยวันนี้เน้นไปที่99เด่น8วิ่งรูด8จะเน้นไปที่83กับ82 90กับ95จ้ะสำหรับตัวเด่นตัวเน้นก็คือตามนี้เลยจ้ะแอดจอยเน้นเด่นละ2คู่พอจะที่เหลือกับฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณากันอีกที่หนึ่งละกันเนาะสำหรับลาวสามัคคีวันที่2วันที่9เนาะจ้ะมื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆอีกละกันเนาะจ้ะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้ะสำหรับมื้อนี้วันพุธนี้มีแนวทาง ลาวสองลาวเนาะจากที่แอดจอยลงให้เนาะมีลาวสามัคคีแล้วก็ลาวพัฒนาตามที่เคยลงให้ตามปกติเลยเนาะจ้ะสำหรับลาวพัฒนานี่แอดจอยลงให้2สูตรจ้ะมีสูตรเดิมสูตรลักเด่นวิ่งรูด2ตัวแล้วค่ะลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวจ้ะอีกหนึ่งแนวทางนี่คือเป็นแนวทางหวยลาวสามัคคีเนาะจากใดก็รับชมเบิ่งกันให้ดีๆละค่ะเนาะจ้ะบ่แม่นสิไปเบิ่งลาวสามัคคีมาเป็นลาวพัฒนาเบิ่งลาวพัฒนาเป็นลาวสามัคคีอันนี้ ผิดเนาะ ลงให้ สองลาวจากจังใดกะรับชมไว้เป็นแนวทางจะมื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆละกันจะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า